บ้านร้างและกระจกเก่า ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาแห่งจังหวัดภาคอีสาน มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาหลายสิบปีเกี่ยวกับบ้านร้างหลังหนึ่ง บ้านไม้สองชั้นที่ตั้งตระหง่านอยู่ท้ายหมู่บ้าน ในสภาพทรุดโทรม ไม้เก่าๆขึ้นรา ฝุ่นจับหนาแน่นจนแทบไม่เห็นพื้น มีหญ้ารกขึ้นปกคลุมรอบบ้าน จนกลายเป็นสถานที่ที่เด็กๆในหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ชาวบ้านเล่าว่า ที่น่ากลัวที่สุดในบ้านหลังนี้ ไม่ใช่เพียงความรกร้างหรือเสียงลมพัดที่ลอดช่องไม้เก่า แต่เป็นกระจกบานใหญ่ ที่ตั้งอยู่กลางห้องโถงชั้นล่าง กระจกบานนั้นสูงเกือบถึงเพดาน มีกรอบไม้สลักลวดลายวิจิตรแบบโบราณ ถึงแม้มันจะถูกทิ้งไว้หลายสิบปี แต่กลับไม่มีฝุ่นหรือคราบสกปรกเกาะเหมือนของอย่างอื่นในบ้าน ใครก็ตามที่บังเอิญมองเข้าไปในกระจกนั้น จะไม่เห็นแค่เงาของตนเอง แต่บางครั้งจะเห็นเงาอีกเงาหนึ่ง ยืนอยู่ข้างหลัง เด็กๆในหมู่บ้านถูกผู้ใหญ่ห้ามไม่ให้เข้าใกล้บ้านนั้น โดยเฉพาะในเวลากลางคืน เพราะมีคนเคยเล่าว่า เผลอไปสบตากับเงาในกระจก แล้วกลับกลายเป็นคนเสียสติ พูดคนเดียวเหมือนมีใครบางคนตามติดอยู่ตลอดเวลา บางรายถึงขั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงรองเท้าที่หน้าบ้าน การมาถึงของวัยรุ่นต่างถิ่น กลุ่มวัยรุ่น4คนจากตัวเมืองได้เดินทางมาที่หมู่บ้านนี้ พวกเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และมีความชื่นชอบเรื่องราวลึกลับเหนือธรรมชาติ ชอบทำคอนเทนต์เล่าเรื่องผีลง YouTube พวกเขาคือต้น หัวหน้าทีมชอบท้าทายสิ่งเร้นลับ เมย์สาวที่มีสัมผัสพิเศษ รู้สึกถึงพลังงานบางอย่างได้ บอล หนุ่มตลกขี้เล่นที่จริงแล้วขี้กลัวมาก และการ ผู้ถือกล้องและทำหน้าที่บันทึกทุกเหตุการณ์ ข่าวลือเรื่องบ้านร้างกับกระจกเก่าถูกเล่ามาถึงหูพวกเขาผ่านคอมเมนต์ของผู้ติดตามช่อง มีหลายคนท้าให้พวกเขามาลองสำรวจดูจริงๆ ต้นในฐานะผู้นำทีมจึงไม่รอช้า เขาเห็นว่านี่เป็นโอกาสดีที่จะทำคลิปใหม่ที่ทั้งน่ากลัวและน่าสนใจ เมื่อพวกเขามาถึงหมู่บ้านและถามทางไปยังบ้านร้างหลังนั้น ชาวบ้านหลายคนกลับมีสีหน้าไม่พอใจ และห้ามไม่ให้ไปยุ่ง แต่ความห้ามปรามยิ่งทำให้กลุ่มวัยรุ่นสนใจมากขึ้น มันก็แค่บ้านเก่า ทำไมต้องกลัวกันขนาดนั้น ต้นหัวเราะพลางพูดกับเพื่อนๆ แต่เมย์กลับเงียบไปนาน เธอเอามือกอดอกเหมือนรู้สึกไม่ดีเลย ฉันว่าบ้านนี้ไม่ธรรมดาเลยนะ แค่คิดก็เหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลาแล้ว ก้าวแรกสู่บ้านร้างในเย็นวันนั้น พวกเขาตัดสินใจเดินทางไปยังบ้านร้าง แม้ชาวบ้านหลายคนจะเตือนว่าอย่าอยู่ที่นั่นเกินเที่ยงคืน แต่ไม่มีใครเชื่อ เมื่อเดินเข้าใกล้ ตัวบ้านไม้ที่สูงสองชั้นโผล่ขึ้นมาท่ามกลางเถาวัลย์และหญ้ารกชัน ประตูไม้ผุผุแง้มออกเหมือนเชื้อเชิญให้ใครสักคนเข้าไป กลิ่นอับและฝุ่นตลบอบอวนไปทั่ว เมื่อพวกเขาก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไป ก็รู้สึกได้ถึงความเย็นผิดปกติ เหมือนบ้านนี้ยังคงมีใครบางคนอาศัยอยู่ บอลหยิบไฟฉายขึ้นมาส่อง พยายามทำตัวเป็นตลกเพื่อคลายบรรยากาศ โอ้โห นี่มันบ้านผีสิงเวอร์ชั่นไทยแลนด์ชัดๆ เดี๋ยวเถอะเจอผีออกมาทัก สวัสดีค่ะ จะวิ่งไม่เหลียวหลังเลยนะ แต่เสียงหัวเราะของเขาเกือบสะท้อนก้องในห้องว่างเปล่า ทำให้บรรยากาศยิ่งขนลุกมากกว่าเดิมอีก กระจกต้องสาป ในที่สุดพวกเขาก็พบกับสิ่งที่เป็นตำนานเล่าขาน นั่นคือกระจกบานใหญ่ มันตั้งอยู่กลางห้องโถง กรอบไม้แกะสลักเป็นรูปเถาวัลย์พันกันแน่น รายละเอียดวิจิตรแต่กลับให้ความรู้สึกอึดอัด กระจกใสสะอาดผิดกับความเก่าโทรมของบ้าน ต้นยืนมองกระจกด้วยแววตาตื่นเต้น นี่แหละของจริง กระจกต้องสาปที่ทุกคนพูดถึง เขายกกล้องขึ้นถ่าย ขณะนั้นเอง การที่อยู่หลังกล้องก็พูดเสียงสั่นๆว่า เออ พวกแกเห็นเหมือนฉันไหม ในกระจกมันมีคนเพิ่มขึ้นอีกคน ทุกคนหันควับไปมอง เงาในกระจกสะท้อนออกมาครบทุกคน ต้น เม บอล การ แต่ที่น่าขนลุกคือมีเงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหลังพวกเขา ผมยาวปรกหน้า สวมชุดไทยเก่ายืนก้มหน้าไม่ไหวติง บอลหน้าถอดสีทันที เฮ้ย อย่ามาเล่นมุกหลอกกูนะเว้ย แต่ไม่มีใครหัวเราะ ทุกคนหันหลังไปมองด้านหลังตนเอง ทว่าด้านหลังว่างเปล่า ไม่มีใครยืนอยู่ที่นั่น เมย์เริ่มหน้าซีด เธอพูดเบาๆจนแทบเป็นเสียงกระซิบ เธอ เขามองมาที่เราอยู่จริงๆ กระจกนั้นเหมือนมีชีวิต เงาผู้หญิงในกระจกค่อยๆเงยหน้าขึ้นช้าๆ จนเผยให้เห็นใบหน้าสีขาว ดวงตาเว้าว่างเหมือนรูดำลึก จ้องตรงมายังพวกเขา
บรรยากาศในห้องโถงเงียบงัน จนได้ยินเสียงลมหายใจของแต่ละคน ดวงตาของเงาผู้หญิงในกระจก ยังคงจ้องมองออกมาอย่างไม่ละไป ความว่างเปล่าในแววตานั้นราวกับจะดูดกลืนสติของผู้ที่สบตาด้วย ต้นพยายามกลั้นความหวาดกลัว เขาหยิบกล้องขึ้นถ่ายใกล้ๆกระจก เพื่อเก็บภาพให้ได้ชัดที่สุด แต่ในขณะที่เลนส์จับภาพ เงาผู้หญิงกลับหายวับไปจากกระจกทันที เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง เฮ้ย มันหายไปแล้ว ต้นร้องออกมา การกดปุ่มย้อนดูภาพในกล้อง ใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น แต่ภาพที่บันทึกไว้กลับเป็นเพียงเงาของพวกเขาสี่คนเท่านั้น ไม่มีแม้เงาผู้หญิงที่ทุกคนเห็นด้วยตาตัวเอง ไม่จริง ฉันเห็นชัดๆ ว่าเธอยืนอยู่หลังพวกเรา เมย์พูดเสียงสั่น สีหน้าซีขาวเหมือนคนไร้เลือด บอลพยายามหัวเราะกลบเกลื่อน แต่เสียงหัวเราะกลับแข็งทื่อ เออ มันก็คงเป็นภาพหลอนมั้ง ไฟฉายสะท้อนหรืออะไรสักอย่างน่ะ แต่คำพูดของเขาก็ไม่สามารถลบล้างความจริงที่ว่าทุกคนเห็นเหมือนกันได้ เสียงฝีเท้าในบ้านร้างขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงกัน เสียง กึก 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 ดังขึ้นจากชั้นสองของบ้าน ราวกับมีใครบางคนกำลังเดินอยู่ข้างบน ทุกคนหันไปมองพร้อมกัน สายตาเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ต้นยิ้มมุมปาก ของจริงมาแล้ว เราขึ้นไปดูกันเถอะ เมรีบคว้าแขนเขาไว้ อย่าเลย ฉันไม่อยากเจอสิ่งที่ทำให้เราถอยกลับไม่ได้ แต่ความอยากรู้อยากเห็นของต้นมีมากกว่าความกลัว เขาเดินนำขึ้นบันไดไป การกับบอลจำใจต้องตาม ส่วนเมย์ก็ไม่กล้าปล่อยเพื่อนให้ไปคนเดียว บันไดไม้เก่าดังเอียดอาร์ตทุกครั้งที่ก้าวขึ้น เสียงลมพัดลอดหน้าต่างกระแทกไม้เก่าๆดังปังเป็นระยะ เมื่อพวกเขาขึ้นมาถึงชั้นสอง แสงไฟฉายส่องให้เห็นห้องนอนสองห้องและห้องเก็บของ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือ ฝุ่นไม่มีแม้แต่เม็ดเดียวบนพื้น ราวกับเพิ่งมีใครทำความสะอาด ทั้งที่บ้านนี้ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี เงาที่เคลื่อนไหวเอง บอลเป็นคนแรกที่ส่องไฟฉายเข้าไปในห้องนอนใหญ่ ผนังเต็มไปด้วยรอยแกรก เฟอร์นิเจอร์เก่าๆทรุดโทรม แต่สิ่งที่ทำให้เขาถึงกับทำไฟฉายหล่นคือ เงาของตู้เสื้อผ้าในห้องกำลังขยับตัวเอง ทั้งที่ตู้ไม่ได้เคลื่อนเลย เงาดำค่อยๆเลื้อยออกมาจากขอบตู้ เหมือนหมอกหนา รวมตัวเป็นรูปร่างคนที่สูงชะลูด ไม่มีหน้า มีแต่โพรงมืดแทนดวงตา เฮ้ย บาไล บอลกรีดร้องจนเสียงแตก รีบวิ่งออกมาจากห้อง ต้นกับการส่องไฟฉายเข้าไป แต่ในห้องกลับว่างเปล่า เงาที่ว่าไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย ฉันบอกแล้วใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องเล่น แม่กัดฟันพูด น้ำตาคลอเบ้า เพราะความกดดันและความกลัวเริ่มกัดกินใจ เงาในกระจกที่ตามขึ้นมา ขณะที่พวกเขากำลังถกเถียงกัน เสียงกระจกแตกดังขึ้นจากชั้นล่าง ทุกคนสะดุ้งโหยง รีบวิ่งลงไปดู และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น กระจกบานใหญ่ที่ห้องโถงยังคงอยู่ แต่บนพื้นเต็มไปด้วยเศษกระจกเล็กๆ เหมือนมีใครบางคนทุบออกมาจากด้านใน เมย์ยกมือขึ้นปิดปาก ไม่ใช่ กระจกมันไม่ได้แตกจากข้างนอกต่างหาก มันแตกออกมาจากข้างในต่างหาก ในวินาทีนั้นเอง บอลส่องไฟฉายไปที่ผนังด้านหนึ่ง และทุกคนก็เห็นภาพที่ไม่วันลืม เงาผู้หญิงจากในกระจกยืนอยู่ตรงมุมห้อง ร่างโปร่งแสง ผมยาวปรกหน้า และเธอก็ค่อยๆหันหน้ามาช้าๆ เสียงหัวเราะเบาๆ แหลมสูงดังขึ้นทั่วห้องทำให้ทุกคนขนลุกไปทั้งราง ต้นที่ปกติกล้าหาญถึงกับถอยหลังหนึ่งก้าวหัวใจเต้นรัว นี่มันไม่ใช่เรื่องแต่ง ของจริง มันออกมาแล้ว การถูกจ้องมอง เงาผู้หญิงไม่พูดอะไร เพียงแต่จ้องตรงไปที่พวกเขาทีละคน เหมือนกำลังเลือกใครสักคนเป็นเป้าหมาย เธอหยดสายตาที่บอล บอลตัวสั่น น้ำเสียงขาดห้วง ทำไม ทำไมต้องมองกู อย่ามองกูนะเว้ย ในกระจกบานใหญ่ที่ยังตั้งอยู่ เงาของบอลกลับไม่ใช่เขา แต่เป็นเงาของผู้หญิงคนนั้นแทน ทุกคนเห็นตรงกันหมด ว่าในกระจกไม่มีเงาของบอลแต่มีเงาผู้หญิงที่ยืนแทนตำแหน่งเขา เมตะโกนสุดเสียง อย่ามองกระจก หลบตาเดี๋ยวนี้ แต่สายเกินไป บอลสบตากับเงาในกระจกเต็มๆ เขาชะงักเหมือนถูกตรึงทั้งร่าง ร่างแข็งทื่อก่อนจะล้มลงกับพื้นอย่างแรง ต้นรีบวิ่งไปเขย่า บอลตื่นสิวะ แต่บอลนอนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ไม่มีการตอบสนอง มีแต่เสียงหายใจทีๆ เหมือนกำลังฝันร้ายที่ไม่วันตื่น ตอนนี้บ้านทั้งหลังมืดสนิท แสงไฟฉายที่ส่องวูบไหว สะท้อนเงาไปทั่ว ทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าพวกเขาไม่ได้เผชิญกับเรื่องเล่า แต่กำลังตกอยู่ท่ามกลางคำสาปของกระจกเก่าที่ยังคงครอบงำอยู่จนถึงปัจจุบัน
เสียงลมโหยหวน ลอดเข้ามาทางหน้าต่างไม้เก่าๆของบ้านร้าง ราวกับกำลังขับกล่อมให้ความสยดสยองยิ่งทวีขึ้น ต้นและเมย์ยังคงล้อมวงอยู่รอบร่างของบอลที่หมดสติ ดวงตาเบิกกว้างเหมือนถูกดึงจิตใจออกไปจากร่าง เมย์เอามือแตะที่หน้าผากของเพื่อน เธอหลับตานิ่งครู่หนึ่ง เหมือนจะสัมผัสบางสิ่งได้ แล้วรีบผงะออกมา ไม่ใช่ความฝัน วิญญาณของเขาถูกดึงเข้าไปในกระจกแล้ว ต้นกัดฟันแน่น ความกลัวเริ่มถูกแทนที่ด้วยความโกรธ ถ้าอย่างนั้นเราต้องหาทางทำให้มันปล่อยบอลออกมา ต้องมีเบาะแสอะไรสักอย่างในบ้านนี้ สมุดบันทึกเก่า การที่ยังคงถือกล้องไว้ ส่องไฟฉายไปทั่วห้องโถง เขาพบลิ้นชักไม้ใบหนึ่ง ที่ถูกซ่อนอยู่ใต้โต๊ะเครื่องแป้งเก่าๆ พอเปิดออกมาก็เจอกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่ง ปกหนังสีน้ำตาลซีดกรอบแทบจะขาด เมื่อเปิดอ่าน ข้อความด้านในถูกเขียนด้วยลายมือโบราณ เส้นหมึกซีดจาง แต่ยังพออ่านได้บ้าง วันที่ 12 เดือน 5 ปี 2480 วันนี้ลูกสาวข้าป่วยหนัก หมอในหมู่บ้านรักษาไม่หาย ข้าไม่อาจทนเห็นลูกทรมาน จึงไปขอความช่วยเหลือจากหมอขวัญ หมอผีจากเมืองใหญ่ เขาบอกว่าจะช่วยได้ แต่ต้องทำพิธีในคืนเดือนมืด และต้องใช้กระจกศักดิ์สิทธิ์ เป็นสื่อเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ ตนเลื่อนหน้าสมุดไปอย่างเร่งร้อน วันที่ 14 เดือน 5 พิธีดำเนินไปตามที่หมอขวัญสั่ง ข้าเห็นลูกสาวสะท้อนในกระจก และวิญญาณของนางปรากฏขึ้นราวกับมีชีวิต แต่แล้วเกิดเรื่องไม่คาดคิด วิญญาณบางสิ่งที่ไม่ใช่ลูกสาวกลับปรากฏขึ้นแทน มันแย่งร่างและจิตใจของนางไป ข้าพยายามหยุดพิธี แต่สายเกินไป ลูกสาวถูกขังในเงากระจกตลอดกาล เมย์อ่านบรรทัดสุดท้ายด้วยเสียงสั่น มือสั่นจนแทบถือสมุดไม่อยู่ แสดงว่าผู้หญิงที่เราเห็นคือวิญญาณของลูกสาวเจ้าของบ้าน การรีบตอบ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหม ดูเหมือนจะมีบางสิ่งที่แทรกเข้ามาแทนเธอ ต้นกำหมัดแน่น นั่นแหละคือปีศาจหรือวิญญาณร้ายที่สิงในกระจก คำเล่าจากคนแก่ในหมู่บ้าน รุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากผ่านคืนอันโหดร้าย พวกเขาตัดสินใจกลับออกจากบ้าน ไปสอบถามชาวบ้านเพิ่มเติม หวังจะได้เบาะแสที่ตรงกับสิ่งที่เจอมา พวกเขาไปพบยายคำ หญิงชราที่อายุเกิน 80 ปี ผู้ซึ่งเคยอยู่ในหมู่บ้านตั้งแต่เด็กๆ เมื่อพูดถึงบ้านร้างหลังนั้น แววตาของยายคำก็เปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวทันที อย่าไปยุ่งกับมันเลยลูกเอ๋ยกระจกบานนั้นมันเอาชีวิตคนไปหลายศพแล้ว แต่ก่อนนู้น บ้านหลังนั้นเป็นของขุนอิน ผู้ใหญ่บ้านสมัยก่อน ขุนอินรักลูกสาวมาก แต่ลูกสาวดันป่วยเป็นโรคแปลกๆ หมอรักษาไม่หาย เขาเลยไปพึ่งหมอผี เมรีบถาม แล้วพิธีนั้นล้มเหลวใช่ไหมคะ ยายคำพยักหน้าช้าๆ ล้มเหลวสิลูก คืนพิธีนั้นมีเสียงกรีดร้องดังลั่นไปทั้งหมู่บ้าน พอชาวบ้านวิ่งไปดู ก็พบว่าเมียของขุนอินตายคากระจก ส่วนลูกสาวหายตัวไปไม่มีใครเจออีกเลย ขุนอินเสียใจจนคลุ้มคลั่ง เขากลายเป็นคนบ้า อยู่ไม่นานก็ตายไป ส่วนบ้านก็ถูกทิ้งร้างตั้งแต่นั้นมา การถามต่อ แล้วทำไมถึงว่ากระจกนั้นต้องสาป ยายคำถอนหายใจยาว เพราะหลังจากนั้นทุกครั้งที่มีคนบังเอิญเข้าไปในบ้านและส่องกระจก ก็มักจะหายตัวไป บางก็พูดคนเดียว บ้านก็กลายเป็นบ้า เหมือนวิญญาณถูกดึงเข้าไปแทนที่ คนแก่ๆอย่างฉันเลยสั่งลูกหลานไว้ว่าอย่าเฉียดใกล้มันเด็ดขาด คำพูดของยายคำทำให้ทุกคนขนลุกซู่ ความลึกลับที่ปกคลุมบ้านร้างนั้นเริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆ เงื่อนไขของคำสาป เมื่อกลับไปทบทวนสมุดบันทึกกับคำเล่าจากยายคำ พวกเขาเริ่มเข้าใจว่า กระจกบานนั้นไม่ใช่เพียงของตกแต่งธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือในพิธีกรรมโบราณ ที่ใช้เชื่อมโลกคนเป็นกับโลกวิญญาณ ทว่าเกิดความผิดพลาดทำให้วิญญาณร้ายเข้ามาแทนที่ และทุกครั้งที่มีคนสบตากับเงาในกระจก วิญญาณร้ายนั้นจะค่อยๆ ดึงจิตวิญญาณของเหยื่อไปขังไว้แทน เมย์พูดขึ้นมาด้วยเสียงหนักแน่น ถ้าเราไม่ทำอะไร บ่อนต้องตายแน่ หรือไม่ก็เป็นหนึ่งในวิญญาณที่ติดอยู่ในกระจกตลอดกาล ต้นหันไปมองเพื่อนที่ยังนอนหมดสติอยู่บนเสื่อที่พวกเขาปูไว้ สีหน้าของเขาเคร่งเครียด งั้นเราต้องหาวิธีแก้คำสาปและทำให้กระจกนั้นหายไปจากโลกนี้
เสียงกรีดร้องที่ดังก้องไปทั่วบ้านร้างในคืนเงียบสงัดนั้น ไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาที่ก่อตัวขึ้นในใจของกลุ่มเพื่อนอีกต่อไป แต่เป็นสัญญาณแห่งการตื่นขึ้นของบางสิ่งคำสาปที่ถูกผูกติดกับกระจกเก่าใบนั้น ได้รับการปลุกขึ้นมาจากความอยากรู้อยากเห็นของคนรุ่นใหม่ ที่ไม่รู้เท่าทัน ทันทีที่เงาดำเลือนรางเคลื่อนไหวออกมาจากกระจก ร่างของหญิงสาวชุดไทยเก่าๆ ปรากฏตัวอย่างชัดเจน ใบหน้าซีดเผือด ดวงตาว่างเปล่า แต่แฝงความโกรธเกรี้ยวและความเศร้า ความเย็นหวาบไหลผ่านอากาศรอบๆ ทุกคนรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบ คอยลูบไล้หลังต้นคอ หนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้ เสียงแผ่วแต่หนักแน่นดังก้องอยู่ในหัวของแต่ละคน เมกรีดร้องก่อนจะวิ่งออกไปที่ประตู แต่สิ่งที่เธอเห็นคือความมืดมิดสนิท แม้ประตูจะเปิดออก แต่กลับไม่มีทางออก มีเพียงหมอกหนาทึบคลุมทั่วบริเวณ ราวกับทั้งหมู่บ้านหายไป เหลือเพียงโลกเล็กๆ ที่ถูกขังอยู่กับกระจกต้องคำสาป บาสพยายามจะเอาไฟฉายส่องหาทางหนี แต่ทุกครั้งที่แสงไฟสาดไป เงาของหญิงสาวก็จะโผล่ขึ้นมาใกล้ๆ บ้างก็ปรากฏในเพดาน บ้างก็ยืนอยู่มุมห้อง ราวกับเล่นเกมแมวจับหนูกับพวกเขา ทีในความกลัวพยายามท่องบทสวดที่เคยได้ยินจากยาย แต่กลับทำให้ร่างหญิงสาวสั่นสะท้าน เธอกรีดร้องเสียงโหยหวน ก่อนจะเคลื่อนตัวออกมาจากกระจกโดยสมบูรณ์ ร่างกายโปร่งใส แต่อัดแน่นไปด้วยพลังอาฆาต กระจกนี้คือพันธนาการของข้า ใครก็ตามที่มองลึกลงไป จะไม่มีวันเป็นอิสระอีกต่อไป
ทันทีที่คำพูดจบ บาสรู้สึกเหมือนมีมือหลายสิบข้างโผล่ออกมาจากกระจก คว้าขาของเขาอย่างแรง ดึงร่างเขาให้ล้มลง พยายามจะลากเข้าไปในเงาดำมืดสนิท นั้นทำให้เพื่อนๆต้องช่วยกันดึงบาสออกมา จนแทบหมดแรง พวกเขาพยายามหนีไปตามทางเดินในบ้าน แต่ทุกห้อง ทุกบันได เหมือนถูกบิดเบือน กลายเป็นเขาวงกตที่วนกลับมาหากระจกทุกครั้ง เงาหญิงสาวยิ้มเย็น ดวงตาเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท ไม่มีใครออกไปได้ จนกว่าจะมีผู้เสียสละแทนที่ ความจริงอันโหดร้ายของคำสาปเริ่มเปิดเผย กระจกต้องการเจ้าของใหม่ เพื่อกักขังวิญญาณและสืบทอดความอาฆาตต่อไป ใครก็ตามที่มองมันเกิน3 ครั้ง จะถูกเลือกเป็นเหยื่อ และในกลุ่มเพื่อนมีมากกว่าหนึ่งคนที่เผลอมอง ความตึงเครียดทวีขึ้นเมื่อพวกเขาเริ่มระแวงกันเอง ใครจะถูกเลือก ใครจะรอด หรือใครต้องเสียสละเพื่อให้คนอื่นได้หนี เสียงหัวเราะเบาๆของหญิงสาวดังสะท้อนทั่วบ้าน ราวกับว่าเธอกำลังเพลิดเพลินกับการไล่ล่าที่เพิ่งจะเริ่มต้น เสียงหัวเราะอันเย็นเยือกของหญิงสาวจากกระจกเก่า ยังคงสะท้อนก้องไปทั่วทั้งบ้านร้าง ทุกก้าวย่างของเพื่อนทั้งสี่ เม บาส ที และนก เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง บ้านที่ควรเป็นเพียงซากร้าง กลับแปรเปลี่ยนเป็นเขาวงกตที่ไร้ทางออก ทุกทางเดินวนกลับมาที่ห้องกระจกเสมอ เหมือนโชคชะตาไม่อนุญาตให้พวกเขาหนีไปไหนได้ เงาดำของหญิงสาวในชุดไทย ปรากฏตรงกลางห้อง ใบหน้าซีดเผือด ดวงตากลวงโบมืดมิด ร่างโปร่งใสของเธอเหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่แห่งเงา ที่โยงไปยังกระจกบานเก่า ท่ามกลางเสียงกรีดร้องลมพัดกระหน่ำ บาสเริ่มหมดแรง และเกือบจะถูกดึงกลับเข้าไปในกระจกอีกครั้ง หากไม่ได้ทีดึงตัวไว้สุดแรง เมที่พยายามตั้งสติ นึกถึงสิ่งที่ยายเคยเล่า ถ้าวิญญาณถูกกักไว้ในสิ่งของ ต้องใช้ไฟแห่งพิธีกรรม และบทสวดปลดปล่อย เพื่อคืนเขาสู่ความว่างเปล่า เราต้องทำพิธี ไม่งั้นไม่มีใครออกไปได้ เมร้องบอกเพื่อน ทุกคนรีบค้นรอบห้อง จนพบว่ามีโต๊ะไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยเทียนดำ ขี้ผึ้งแข็งตัว เครื่องเซ่นเก่า และเศษผ้าสีแดงหม่นๆ นี่อาจเป็นร่องรอยพิธีที่เคยมีผู้ทำไว้ก่อนหน้านี้แต่ไม่สำเร็จ นกมือสั่น แต่พยายามจุดเทียนขึ้นมา แม้ไฟจะดับวูบวาบเพราะแรงลมเย็นที่พัดวนอยู่ตลอดเวลา ขณะที่ทีนึกถึงคาถาที่เคยได้ยินจากยาย เขาหลับตาและพึมพำเสียงสั่น นะโมตัสสะ วิญญาณทั้งหลายจงปล่อยวาง ทันใดนั้น หญิงสาวกรีดร้องเสียงดังจนพื้นสั่นสะเทือน กระจกบานนั้นส่องแสงวูบวาบ เงาแบมหลายสิบสายพุ่งออกมาเหมือนงูดำ ล้อมรอบพวกเขา และพยายามจะดับไฟเทียนที่เพิ่งถูกจุด บาสรีบหยิบผ้าสีแดงพันมือ และตะโกนว่า ช่วยกัน ต้องกดกระจกนี่ลงกับพื้น ทั้งสี่คนทุ่มแรงทั้งหมด ผลักกระจกบานนั้นลงจนแตกร้าวเป็นเสี่ยงๆ เลือดของบาสไหลเปื้อนกระจกที่แตก เศษกระจกดูดซับหยดเลือดเหมือนหิวกระหาย และนั่นก็ทำให้พิธีเริ่มเคลื่อนไหว แสงไฟเทียนเปลี่ยนเป็นสีขาวสว่างดังกระก้องไปทั่วห้อง บทสวดดังขึ้นจากปากที ร่างของหญิงสาวถูกเงาโซ่รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ จนเธอร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ไม่ ข้ายังไม่ได้แก้แค้น พวกเจ้าทุกคนต้องอยู่ที่นี่กับข้า เงาของเธอพยายามพุ่งเข้าใส่เม แต่แสงจากเทียนขาวพุ่งสาดเข้ากลางร่างทำให้เธอกระตุกและกรีดร้องสุดเสียง ก่อนที่โซ่เงาจะดึงร่างเธอกลับเข้าไปในกระจกที่แตกร้าวจนละเอียด เศษกระจกทุกชิ้นส่งแสงวาบ แล้วค่อยๆ สลายเป็นผงดำกระจายไปในอากาศ ความเงียบเข้ามาแทนที่ บรรยากาศเย็นยะเยือกจางหายไป และเมื่อทุกคนหันไปมองรอบตัว ประตูบ้านร้างก็ค่อยๆ เปิดออก เผยให้เห็นแสงจันทร์นอกบ้านเป็นครั้งแรก เพื่อนทั้งสี่ก้าวออกมาด้วยน้ำตาและร่างกายที่สะบักสะบอม บ้านร้างก็กลับกลายเป็นเพียงซากปรักเก่าเท่านั้น ไม่มีสิ่งใดหลงเหลือ ยกเว้นขี้เถ้าดำของกระจก เมย์หันไปพูดเสียงสั่น เรารอดแล้ว แต่เรื่องนี้อย่ามีใครกลับมาที่นี่อีกเลย ทุกคนพยักหน้าเงียบๆ พวกเขารู้แล้วว่า บางความลับไม่ควรถูกเปิดเผย และบางวิญญาณก็ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง บ้านร้างยังคงตั้งอยู่ริมหมู่บ้าน แต่จากวันนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครกล้าเสียดใกล้อีกเลย เพราะตำนานเล่าขานว่า ในคืนเดือนมืด หากมีใครเดินเข้าไปใกล้หน้าต่างบ้านนั้น จะเห็นเพียงเงาของหญิงสาวยืนมองอยู่ แม้กระจกจะสลายไปแล้วก็ตาม